สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลาวอิง มื้อนี้ก็ ผมอยากสิมาเว้าเรื่องโพสต์โพสต์หนึ่งของบอสโจที่โพสต์ขึ้นมานะครับ พี่น้องเนาะเกี่ยวกับการสมัคร เป็นแบบว่า รับนักร้องใหม่นะครับ พี่น้องก็คือ เว้าง่ายๆมันก็คงสิมีแบบว่านักร้องบางคนที่แบบว่า ถือว่าเจ้าของดัง ถือว่าเจ้าของปังแหละสิมาขออาศัยเวทีจังซี่ มันก็คือว่าล่ะครับมันยากเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า บอสโจเขาอยากสิปั่นวัยเด็กขึ้นมา หรือคนที่อยากมาอยู่แบบจริงจังนะครับ จริงใจอะครับบ่แม่นว่ามาอยู่แหละสิเอาแต่ แสงสิเอาแต่ความดังสิเอาแต่มาไล่มันก็บ่แม่นนะครับพี่น้องเนาะก็คือ บอสโจโพสต์นั่นนะครับพี่น้องพี่น้อง อยากฮู้บ่ครับพี่น้องว่าบอสเขาบ่โพสต์ว่าจังไดครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ก็บอสโจก็โพสต์ว่าศิลปิน ที่ทักมาสมัครกับบอสกับพ่อโจ ถ้าคิดว่าตัวเองดัง ด้วยตัวก็คือถ้าคิดว่าเจ้าของดังด้วยตัวของแล้วอ่ะ ของตัวเองไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อนะ สร้างตัวเอง ตนเอง ปั้นตนตัวเอง หรือสร้าง วงเองที่ บ้านเลยเนี่ยคือบอสโจก็บอกไว้นี่นะพี่น้อง แล้วก็มีต่อครับพี่น้องก็ไม่ต้องมาสมัครกับพ่อเอโจ ไม่ต้องมาให้พ่อโจสร้างตน ตนให้ ก็คือแบบว่าบอกง่ายๆก็คือบ่ไม่ต้องให้พ่อโจมาสร้างตนให้นะครับพี่น้อง ไม่ต้องมาใช้เวทีสาวน้อยหาแสง ถ้าเล่นเก่ง หรือคิดว่าตัวเองแน่แล้ว หรือคิดว่าดัง ด้วยตัวเองของตัวเอง ไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อโจวงสาวน้อยให้เหนื่อย ก็ นี่แหละครับพี่น้อง ที่นี่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างสถาบันปั้นคน ที่นี่สอนให้ หูจักความ นี่แหละครับพี่น้องกับบอสโจก็ทำนองว่าก็คือหม่องสาวน้อยเนี่ยบ่แม่นที่สิมาเล่นแบบว่าเอาชื่อเสียงเอาหยังมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่าคือต้องการคนที่มาแบบว่าถึงสิมีดังมาแล้ว แต่ก็ต้องการแบบคนจริงใจอะครับพี่น้องคนจริงใจที่มาอยู่แบบดนๆบ่แม่นว่ามาอยู่แป๊บเดียวไปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็เห็นหลายคนที่ผ่านมาเนาะครับพี่น้องเนาะก็อยู่แล้วก็บ่ฮู้คือกันว่าเพราะหยังก็มาอยู่ได้ รอบเดียวก็ไปหมดออกไปหมดจังซี่ รอบนี้ก็เลยบอสโจก็ต้อง คือว่าล่ะครับพี่น้องคนเฮาเมื่อเจอแล้วมันก็ต้องระวังอีกล่ะครับพี่น้องนี่แหละคือถูกต้องแล้วครับพี่น้องคือเฮ็ดจังซี่ถูกต้องแล้วครับพี่น้องเพราะหยังถึงบอกถูกต้องก็คือคนที่สิมาสมัครสิได้ฮู้โตว่า สิมาสมัครแล้วสิ เฮ็ดจังใดเอาแบบใดจังซี่เนาะพี่น้องคันซั่นก็สิบ่ฮู้โตเจ้าของคิดว่าเจ้าของดังเองสิมันก็บ่ถูกต้องเนาะครับพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็ คอยเป็นกำลังใจให้ บอสโจเนาะพี่น้องเนาะ ที่คอยปั่นนักร้องปั่นความดังความปังให้เด็กน้อยที่กำลังอยากเรียนรู้อยากดังนะครับพี่น้องประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง ก็มีคนที่มา แม่นเนี่ยนะครับพี่น้องหลายคนก็คือว่าง่ายๆก็คิดคือผมนั่นแหละครับพี่น้องคิดคือกันหมดนะครับพี่น้องว่า คือจำนองว่าเจ้าของดังแล้วก็บ่ต้องมาให้เปลืองเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้แบบว่า คนที่ต้องการที่อยากมาอยู่อยากสิมาสร้างเนื้อสร้างโตอยากสิมาสร้างรายได้กับงานตรงนี้ถึงสิแบบว่าถึงสิโอเคจังซี่เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าออกมาเพราะว่าอยากสิ เกาะสาวน้อยมันบ่แม่นครับพี่น้องเนาะจังซี่แล้วล่ะมันก็ ถามว่าพวกผมนี่ก็มันเป็น FC ตั้งแต่อีหลามาเนาะครับพี่น้องเนาะตั้งแต่อีหลามาเลยมันก็ติดตามอีหลามาจนได้มาเฮ็ดทีหลังครับพี่นี่อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดทีหลังเพราะว่าเฮานี่ติดตามอีหลามาอยู่แล้วตั้งแต่ใดแต่ใดเลยครับพี่น้องเนาะก็คือผมสิไปให้อ่านเม่นนะครับพี่น้องทุกคนเห็นนำหมดนะครับพี่น้องและอีกคนนึงครับพี่น้องคนนี้บอกว่า รอประโยชน์นั่นแหละก็คือแบบ รอให้บอสโจเว้าหลายหลายเทื่อแหละครับพี่น้องแต่บอสโจก็บ่เว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็อีกคนนี้ก็บอกว่าถูกใจครับนะ ศิลปินที่ผ่านอีกคนนี้ก็บอกว่าศิลปินที่ผ่านมามีอุ๋งอิงคนเดียวที่ สมัครแล้วประกาศว่า จะไม่ ออกจากวงแมนอีหลีครับพี่น้องมีอีหละอุ๋งอิงคนเดียวล่ะที่เขาเคยเห็นก็ได้เว้าตั้งแต่ตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแบบคือเห็นอีหลาเว้าตอนนั้นนะที่ออกมาเว้านะเนาะมันก็มีดราม่าอย่างหลายๆอย่างอีหลาเลยออกมาเว้าว่าคืออีหลาเนี่ยบ่ได้คิดสิไปไสเนาะพี่น้องเนาะอีหลาเนี่ยสิคิดอยู่ในวงตลอดเดียวกับพ่อโจตลอดสินะพี่น้องเนาะนี่ก็อีกคนนึงก็เขียนบอกว่าจริงแล้วก็จริงเวทีมีไว้เพื่อให้ผู้มีไว้ให้ผู้ฉวยโอกาสเข้ามาหาแสงก็แมนครับพี่น้องก็คือว่าล่ะครับพี่น้องผมอาจจะบอกโอ้ยยังเข่านะพี่น้องเอ้ย คือทุกคนนี่เบิ่งแล้วทุกคนเบิ่งแล้วนี่ผมเบิ่งอ่านได้แล้วนี่เห็นด้วยกับบอสโจทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเห็นด้วยกับบอสโจได้ที่เห็นบอสโจออกมาโพสต์จังสี่เฮาก็ ดีใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่อยากให้คนที่แบบว่าต้องการแค่มาหาแสงแล้วก็พอได้แล้วก็ไปจังซี่นะพี่น้องเนาะอยากให้คนที่มาอยู่ในวงสาวน้อยที่เฮาสนับสนุนที่เฮาติดตามเบิ่งอยู่ซุมื้อนี่เบิ่งตลอดเนี่ยก็อยากจะให้มาอยู่แบบดนๆเพราะว่าอยากให้ FC ฮักกันแบบอยู่ดนๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนนี่ติดตามสาวน้อยติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งติดตามบอสโจเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนี่มาด้วยใจฮักด้วยใจอยากติดตามบ่ได้คิดที่แบบว่า อย่างอื่นนะครับพี่น้องเนาะคือสนับสนุนมาตลอดสินะพี่น้องเนาะคือกลุ่มพวกผมนี่ก็ติดตามอีหล่ามาตลอดมาเบิงมาคอยสนับสนุนอีหล่ามาตลอดอยู่แล้วครับพี่น้องผมก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปนำเกี่ยวกับอีหล่านำสินะพี่น้องเพราะหยังเมื่อเฮาได้ติดตามแล้วเฮาก็เลยมาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่ได้ฮู้เรื่องราวต่อเคลื่อนไหวของอีหล่าแต่ละมื้อนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็มาเว้าให้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือ FC สาวน้อยฟังต่อว่าแต่ละมื้อมีหยังแหน่สิได้เบิ่งหลายๆทางครับพี่น้องเบิ่งหลายๆทางว่าเกิดหยังขึ้นแหน่ใน อีหล่าอุ๋งอิ๋งแต่ละมื้อสินะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องขอบคุณหลายๆ FC สาวน้อย FC หล่าที่อุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งแล้วก็อย่าลืมครับอีกหนึ่งครับพี่น้องวันที่ 17 กรกฎาคมคายอ้อครับพี่น้องคายอ้อฉายทั่วโลกทั่วประเทศนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ ผมก็เว้าเลยไปเนาะพี่น้องเนาะวันปิดวงของสาวน้อยกับวันที่ 28สิถึงนี่ครับพี่น้องแล้วก็วันที่ 4กับมือเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง4เฮ็ดบุญ แล้วก็วันที่ 13ก็วันเกิดอีหลาขอนแก่นวันที่ 15วันเดินพรมแดนครับพี่น้องวันเดินพรมแดนของสาวน้อยอยู่เดอะมอลล์บางกะปินะครับพี่น้องเนาะตั้งใดก็เฮาก็จะคอยติดตามคอยไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็วัน แน่นอนก็คือ 17 กรกฎาคม สิถึงนี่ก็ปล่อยเพลงคายอ้อครับพี่น้องเพลงคายอ้อก็ถ้าติดตามถ้าเบิ่งว่าฟังแล้วรู้สึกจังใดแน่คิดจังใดแน่ได้ฟังแล้วก็สิได้ไปติดตามเบิ่งคายอ้อวันที่ 17 กรกฎาคมกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณสาวน้อยเอ้ยขอบคุณ FC ขอบคุณ FC หลาวอิงขอบคุณ FC สาวน้อยที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งที่คอยสนับสนุนที่คอยมาเบิ่งมาแย่ง แท็กซี่หลงทาง Channel ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ